แล้ว
ไม่เป็นไรขอยอมแพ้
ไปเอาไปเอาไปพูด
อ๋อนี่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 อยู่นี่แหละไม่ต้องไปใกล้
อยู่ที่นู่นมีสี่เครื่อง ก็มีห้าเบอร์
ปั่นทั้งวันเลย
นี่
อ้าวเสือ
ทีนี้
อันนี้ อันนี้อันนี้อัน
บังแล้ววะนี่เสือเสืออย่าบังเด้อทาง
บ่เป็นหยัง
อายอดคนติดตามล่าสุด
นี้พร้อมเด้อ
นี่ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ของป้าที่บ้านนี่
แล้วแล้ว
เดี๋ยวจะมาอัปเดตผู้ติดตามนะ
เออ
อืม
แม่ได้ดูยังไหมฮะ
ฮะ
ดูได้ดูยังเมื่อเช้าเท่าไหร่แล้ว
ห้าร้อยเท่าไหร่ไม่รู้
นั่น
แกดูนะ แม่แกดูตลอด
ห้าร้อยสี่
ห้าห้าศูนย์
ห้าห้า
นั่น
ห้าห้าศูนย์
ศูนย์
โอ้โห
เปิด
เปิดแป๊บเดียว ยังไม่ถึงวันเลย
แล้วแล้วคลิปแรกที่ลงนะ
แป๊บเดียวเอง
ตอนนี้ยอดวิว
เมื่อ ปะภาษา
แปดสามศูนย์
เหรอ เมื่อเช้าดูเจ็ดร้อยกว่า
ภาษา เมื่อเมื่อเมื่อคืนนี้ลงคลิปแรกไปดันเลยตรงนู้นน่ะ
ไหนโทรศัพท์ ยุ้ยยุ้ย
ให้ได้ร้อยอ่ะมันไม่ได้ร้อยตอนนี้มันเกินแล้ว
ยุ้ย
เกือบพันแล้วคลิปแรกอะ
เฮ้ยอยู่ไหนอะเนี่ย นี่ นี่ นี่หลานหลานว่าไงลูก อยู่อยู่
อุ้ยทำไมคิดเองอย่างนั้นอ่ะ
อายุเอ้ยเป็นยังไง ไหนอะเสียงหายแล้วลูก ฮะ
ช่องใหม่ช่องใหม่ฝากติดตามด้วยนะคะ
อ้าวเจียวเจียวยานี่
โอ้ยเป็นยังไงเนี่ย เป็นสาวแล้วน่ะ
ท่านไหนที่ยังไม่ได้ติดตาม
เดี๋ยวจะได้ไปเที่ยวนิวยอร์กแล้ว ปลาร้าเป็นๆเลย เดี๋ยวจะเที่ยวนิวยอร์กกับป้าอ้วนแล้ว
ไหนเสียงหายแล้วนะ
ปลาร้าตัว
ใช่ไหม
ตัวตัวเลยนะ
อ๋อเหรอ ยังอยู่เหรอ เอ้ย เออนี่แม่อยู่ที่สกลนครไงบ้านแม่ที่เนี่ยที่ที่สกลนครเนี่ย
เมนูเช้า อันนี้
อยู่กับเพื่อนๆ
อยู่กับเพื่อนเพื่อนๆไอ้อยู่
ต้องเป็นเพื่อนๆกันนะเพราะเป็น
ไอ้อยู่อยู่
YouTube เหมือนกันแล้ว
ปลาร้ายายอ้อยนะคะ
อะ ไหน ไหนนี่นี่ครัวครัว
ชิมบักแตงโมก่อนว่าหวาน
นี่ครัวกิน นู่นนู่นเดี๋ยวแม่ให้ดูบ้านแม่ไกลๆนะ
หลานโผล่มา
วันหลังมาเที่ยวไหมล่ะ
ไม่เปลี่ยนกล้องหลัง
เอาเอาไหนไหน
โผล่มานะหลานน่ารักมาก
แม่นี่แม่เปิดนี่แล้วนะยุ้ย
กล้องหลัง กล้องหลัง กล้องหลังสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอ้ยนี่ ว้าวไม่เป็นไรอ้ายนี่แม่ นี่แม่
นี่เพื่อนๆของแม่
นี่เพื่อนเพื่อนของแม่เห็นไหมน่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่ไม่เหงาหรอกแม่ไม่เหงาหรอกแม่ไม่เหงา
ไม่เหงาฮะ
ไม่เหงาค่ะไม่เหงาค่ะ
ไม่มีคำว่าเหงา
นี่ นี่ลุงคนนี้เขาไอ้ลุงเนาะ
ลุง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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่รู้
ลุงเสือลุงเสือ
ลุงเสือเขาเขาเปิดเปิด YouTube ให้แม่แล้วเฮ้ยเออ เป็นเป็นป้าอ้วนนิวยอร์กนะยุ้ยติดตามดูสิ
เออ
แชร์ไปที่เฟซของป้าอ้วนแล้วด้วย
ไอ้ ไอ้ยูยูเปิดไอ้เขาเออไปไอ้
มีช่องเป็นของตัวเองแล้วลงคลิปแล้ว
อ่า
เอ้ย
เย้ไอ้ยูยูเหรอจำยายได้ไหมเนี่ยจำยายได้ไหม
โอเคเจ็บ
ฮะ
มันก็มันกว้างอยู่แล้ว
แล้วเปิดยังไงอ่ะ เปิดยังไง
อะไรฮะ
ไอ้กลับไปยังไง
กลับมา
ฮะ
หน้าจอครั้งหนึ่งแล้วก็ข้างบน
อ่ะโอเค
ได้ได้ได้
ไอ้ฮัลโหลยิ้ม.
แล้วยิ้มแล้วเห็นยายแล้วยิ้มแล้ว
พี่ชื่อน้องอะไรเนี่ย
น้องหยู
น้องยู
ยูหยู
ยูยู
ยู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 
ไอายูหยูเหรอเออคิดถึงยายไหมอะ
เอาไม่นั่งเร็ว
เออ
ไปนั่งไปเร็ว
อ่ะกินข้าวกิน
เออ
เออยายยายสิเรียกยายสิ
ข้าวทุกคน
กินข้าวกินข้าวกินข้าวเออ
เรียกยาย
นั่งเข้าเฟรมกับผู้หลักผู้ใหญ่
นั่งกินข้าวให้ยูยู
ยายเร็ว
เอ
ดูคุณยายกินข้าว
อ
เออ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 
แล้ว
ไป
เรียกยายสิ
มาลงพานมา
ยาย
เข้าเฟรมเข้าเฟรม
เร็วยายเร็ว
อืม
เรียกยายเร็วเนี่ย
ไม่ต้องมานั่งใกล้ๆกับข้าวแม่ค้านั่งใกล้ๆกับข้าว
เอ๊ะเอานี่ให้ดูให้ดูกับข้าวนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะกินเอาไปไหนแล้วอะ
ข้าวเหนียว
จะเป็นเสือไปทางไหนแล้ว
กลับกล้องแม่กลับกล้อง
เออเอาเอากลับไปกลับมาอยู่นี่
อืม
นี่ไงกับข้าวยุ้ยเออ
อืม
ดาไอ้นี่นึ่งเจ้าไปดาไปไหนแล้ว
เฮ้ย
อยู่อยู่ค่ะ
ดูสิดูสิฮะ
ก็จะเอาให้มันนิ่ม
เออโอ้โห
เพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน
เออ
อ้าวลืมถ่ายคลิป
เนี่ย บ้านอยู่แถวนี้ทั้งนั้นเลย
ลืมถ่ายคลิปลืมถ่ายคลิป
เพื่อนบ้านค่ะๆมันมันยุ่ยแล้วบอก
ลืมถ่ายคลิป
ฮัลโหล
ยิ้ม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 
ไหนไหนเย
เอ้ยยิ้ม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 เอ๊ะเอ๊ะอะเอาดูดู
้ แม่ไม่
น้องยูยู
เย้
หลานป้าอ้วนอยู่ที่ไหนฮะตอนนี้ป้าอ้วน
อะอะอยู่ซานฟรานซานฟราน
อยู่อยู่ที่ไหน
โอ้ยแก้มนั่น
อ๋ออยู่ที่ซานฟรานซิสโก
เย
เออ
้
หัวหัว
เอ้ยน้ำลาย
อ้ายน่ารักจังเลยลู
น่าชังน่าชังน่า
ก
เห็นไหม
ชัง
เห็นแต่หัว
หลายคนเห็นไหมเพื่อน
โอ้
คนบาทนี่
ยายหลายคนไหม
น่ารักจังเลยน้องยูยูเหรอคะ
น่าชังน่าชัง
เอ
อยู่อยู่
น่าชัง
อ
น่าเกลียดน่าชัง
โอ้ยน่าจังน่าจังน่าจัง
เห็นด้านหลังเลยเด้อเห็นละก้นเลย
เออเห็นไหมเนี่ยยายยายทุกคนเขา
โอ้ย
เห็นแต่หัว
เขาเขาคิดถึง
โอ
คนนั่นละ
อยู่อยู่กันนะ
้ย น่ารักมาก
นะ
น่ารักมาก
เออ
น่ารัก
เขาหลุดติดแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
คิเร คิเร
ไหนเรียกยายสิยายยาย
ก็
เอ้
เอ้
ยหัว
ย
หัวเดาะ
ยายยาย
อันนี้คือ
ยายยาย
โอ้ยคิดถึง
ปลาร้าที่เขา
ยายสิ
มิสเตอร์แฟนคุณพี่สโน
เขาเขาไอ้ตอนที่เขาจะไปเขาก็ถามมาแต่เขาพูดเป็นภาษาอังกฤษเขาเลยฟัง
น่ะ มาสิมา
อ๋อสงสัยถามว่าอยากจะขอแบ่งอยากจะขอของกลับไปแน่เลย
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอยากนู่นนู่นนู่นยุ้ยยุ้ยดู ดูพญานาคนะ
อ๋อ เสียดายค่อยไม่อยู่เนาะ
เดี๋ยวนะ
ในตู้เย็นเขาก็ป้าดาป้า
ไม่เสียดายเสือไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะเลยไม่ได้คุยกับแก
มันคืออย่างเดียว
มาจากสองแคว
ปลาร้าเถอะปลาร้าปลาร้าสับ โอ
ปลาร้า
้
เฮ้ยอยู่อยู่
อืม สุกแล้ว
แต่เราไม่รู้ว่าภาษาเขา
นู่นน่ะนู่น
ก็เลยไม่มีอันเย็น
ใส่
นู่นน่ะนู่นน่ะ
ใส่ตู้เย็นไว้
ค่อยรู้แต่ค่อย
ไกลๆ
แต่ว่าจะ
ค่อยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ค่อยไม่รู้
เรือเหรอ
เมื่อไหร่เทวดาเห็นอยู่ตรงหน้างานตรงนั้นนะเทวดา
ฮะ
เขาพูดว่า
เขาถามหาเออ
เหรอ
อะไรมีอะไรเนี่ยค่อยรู้ถาม
โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยากดู
ถามหา
น่าน่าจะ
เออเดี๋ยวถ่ายรูปส่งไปให้นะ
นะเก็บเงินเก็บงานให้
ไอ้อยู่อยู่
พอนะคะ ก็ถึงเวลานะ
อายุเหรอ
ทานข้าวกัน
เดินยังอยู่อยู่
ได้เวลาอาหารเช้านะคะป้าตาเจียว
ยัง
จากบ้านเรียบร้อย
เริ่มปีนแล้ว
คนจะกินไข่เจียว
เริ่มปีนป่ายแล้วโอ้โอ
แล้วน่าเคยอยู่ไหน
มันก็ยังอยู่นะโอเคอาหารเดินทางอ๋อ
เออ คิดถึงยายใช่ไหมล่ะ
นี่เหรอ
ไปวัดบ้านเดือนนะจ๊ะ
เริ่มปีนเริ่มเริ่มทนละ
อ๋อ
เอาไปยายเข้าไปนั่ง
อ่า
อืมเนี่ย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 ยายยายทั้งนั้นน่ะเนี่ยแม่มีเพื่อนอยู่ตรงนี้
แก้มเต็มเลย
เห็นไหม
เยอะๆอ่านะ
เต็มเลย เออ
เยอ
ดูหลานป้าอ้วนน่า
เห็น
ะๆน่า
รักมากเลย
ไหมเห็นไหม
รักเหมือนเมียเหมือนยายเลย
FC กิเรกิเรนะ
เห็นไหมเห็นไหมหน้าเหมือนยายใช่เขา
ดูแก้มโอ้
ดูแก้ม
บอก
ย
เหมือนยายเลยยูยูนะเหมือนยาย
ดูแก้มดูแก้ม โอ้ยดู
เออ
เลย
แก้มนะทุกคนดู
เหมือนยายมากเลย
จ้องนะ
อ่าเหมือนยายมากเลย
เออ เห็นไหมเห็นไหม
อ่าไปใกล้สุกแล้ว
เออ ยังว่าเหมือนยายมากเลย
เหมือนไหม
เหมือนมาก
ป้า
แก้มกลมเหมือนกันเอามา
ป้าป้าอ้วนกินข้าวเหนียวกินข้าวเจ้าคะ
กลมเหมือนกันเลย
เอาเอาเอา
เอาข้าวเหนียวร้อนๆไหม
ข้าวเหนียวก็ได้
เอาโอเค
ไม่มีขาใส่ให้ป้าอ้วนป้า
จ้าข้าวเหนียวร้อน
อืม
อ้วนไม่มีขา
ข้าวเหนียวร้อนร้อนๆเล
เอ๊ะ
ย
คิดถึงกันไหมอะเนี่ย
ขาแอร์ว่างไหม
เอ๊ะ
โอ้ยก็ค่อยเอาขามาข้างเดียว
คิดถึงกันเหรอ
แล้วแบบขาคู่ล่ะ
อากูไม่ได้เอามา
ๆอ่ะ
อืม
ฮะ
อยู่ที่บ้านมันแขวนในนั้นอยู่ไงก็เลยขี้เกียจเอามา
โอ้ เสียงหัวเราะ
อ้าวเยี่ย
เดี๋ยวก็เจอกันแล้วนะ
อืม
อีกอีกเท่าไหร่ลูก อีกสามอาทิตย์เจอกันแล้ว
อ๋อกลับมา Happy New Year
อืมเขาเขาจะมามาเมืองไทยช่วงปีใหม่ใช่ไหม
ครับ อื
แล้วก็ไปเลยไปเชียงใหม่
ม อ๋อ
ป้าก็ไปด้วย
ครับ
จ้ะ
เอ๊ะเอ๊ะกินข้าวเอ๊ะเอ๊ะ
นั่งเออกำลังยิ้มเนาะ
เอ๊ะเอ๊ะ
กำลังน่ารัก
เอ๊ะเอ๊ะ
เข้าเฟรม
นี่กินไหมเนี่ย กินไหมเนี่ย
ป้าป้าป้าเข้าเฟรมเข้าเฟรม
เข้าเฟรมเข้าเฟรมกินข้าวกิน
เอ๊ะกินไหมเนี่ย
มาป้าตาเร็วป้าตาเข้า
ข้าวทุกคน
เอ๊ะ
เฟรม
กินข้าวกับช่อง YouTube น้องใหม่
เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเพื่อนยายเยอะแยะเลย เอ๊ะเออ เห็นไหมล่ะเพื่อนยาย
เราขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือ
เอาเลย
เพื่อนยายเยอะแยะเลยเห็นไหมเนี่ย
ภาษา Channel ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ
ฮะ
จ๊ะเอ๋
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
กล้องค้าง
จ๊ะเอ๋
กล้องค้าง
สำหรับคลิปนี้สวัสดี
นี่เรา
จ๊ะเอ๋
เฮ็ดพากินเราจะบ้างกันเลยที่
เอ๊ะ รูปรูปค้างเข้าไป
จ๊ะเอ๋
มัน
เข้าไป
ค้างค้างโทรศัพท์ค้าง
อยู่ข้างนอก เออโทรศัพท์ค้าง
บอบอ
มากิน
ไม่มีขา
มันจะมีเวลาบอกของมัน มันจะอยู่ของลุงพันธุ์น่าจะไปพร้อม
เป็นยังไง ฮะ
เอ๊ะ
ไปนั่งเลย
ฮะ
เอ๊ะชอบ
ไปนั่งเลย
ทาง
ชอบจ๊ะเอ๋อะ
ชอบ
ที่เรา
ชอบจ้าเอ๋
ทำ
อืม
ไหน
เบิงเบิงเบิงมือ
ไม่ได้มาก่อนนะ
ไหนจ้าเอ๋ดิ
อยู่ในอยู่เขียนใน
รูปค้างไอ้ภาพค้างใส่เข้าไปในนี้ไหม
อาจจะไปพร้อมผมบอกของลุงพันธุ์นะ
ไม่มี
เออถ้ามันไม่
ไม่ไม่
แค่นี้แหละ
นั่นนะที่โทรหาตัวเด้อ
เหลือ
เอ๊ะเอ๋
เห็นบ่
ปูอ่ะ
ครับ
ปู
ลูกกินแล้วครับ
จ้าเอ๋
เออเขากินแล้วเหรอ
อันนี้มาภาษา
ลูกกินแล้ว
อันนี้คืออะไร
เอ๊ะเอ๋
ขอขอขออนุญาตด้วย
เอา
อ่ะกล้องพระอ้วนอยู่ตรงนี้นะ อยู่กับกล้องมนโอมนะ
เอาได้แล้วเหรออันนั้นก็
ไม่ใช่ หมายถึงว่าใส่
ถ่ายคลิป
เอาหมายถึงว่าเสือลิงก์ให้ให้กันแล้วครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปห้องน้ำ ให้มันเยอะเอา
โอเค
มันมาเอาเปลืองไป
โอ้ยยายมีช่อง YouTube ตื่นเต้นด้วยนะ
ก็ถือว่าเป็นอะไรนะ
อืม เอาไปไปเข้าไป
เป็นช่องน้องใหม่
ไม่
ไม่ไม่ไม่อยู่ข้างนอกเออเอาส่งลิงก์ไปให้ยุ้ยด้วยเขาบอก
มาแรง โอเคได้ครับได้ครับ
ข้าวป้าอ้วน
เออ
เป็นช่องน้องใหม่มาแรงจริง
จะเอาข้าวสวยเหรอคะ
ๆนะ
เอาข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
คืนเดียวห้าร้อยห้าสิบแล้ว
อ่า นั่นน่ะข้าวเหนียว
subscribe
ห้าสิบเอ็ดผมเป็นคนห้าเจ็ด
เฮ้ย ไอ้เอ้ย
อย่าลืมไป
เอ๊ะเอ๊ะ
นะครับกด
กินไหม
กระดิ่งอะไรนะ
อยู่กินข้าวไหมลูกนี่เนี่ยกับข้าวเยอะแยะเลยเนี่ย
ลุงพันธุ์ครับเวลาให้ไปกดติดตามลุงพันธุ์จะพูดว่ายังไงสมัยก่อน
แม่แม่หันกล้องกลับกล้องก็ได้
ยังไงวะเออเออโอเค
ฝากกดติดตาม subscribe ใบมะกรูดกดกระดิ่งกิ้งกัน
เออ เออ
นู่นเห็นไหมเนี่ย
ต้มซาอึ่ง นึ่งเห็ดเผาะเกาะจักจั่นก๋วยเตี๋ยวไข่มดแดงไม่เห็นเดิน
เห็นไหมเนี่ย
มันยังไม่มี
นั่งดูเดินเดินนั่งดูปลงปงเปง
เห็นไหมเนี่ย
ที่พูดมาน่ะมันยังไม่มี
ช่อง
เนี่ยเนี่ยนี่อะไรนี่อะไร
อะไรนะ
ป้าอ้วนนิวยอร์กนะครับ
จักรจันทร์ไข่มดแดงอ๋อเอียงก็คือว่าหลายลิตรแก
แตงโม หัดให้พูดภาษาไทย
อันนี้ประเดี๋ยวปานพระสวดโลด
เอาไว้
เอานี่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 หลาน
แตงโม
มันละ
สาวหลานสาวจากซานฟราน
อืม น่ารักมาก
อืม
ยิ้มยิ้มรูปค้างอยู่
หน้าเหมือน
เดี๋ยวไปป้า
หน้าเหมือน
หน้าเหมือนยาย
โทรทำไม
หน้ามันยายจริง
ยายอ๋อ ยายไม่ใช่ยายเนาะ
อืม
อ้าวยายก็หน้ากลมหลานก็หน้ากลมนะลูกนะ
ลืมโทรหาปลาละ
ไอ้ยู หายไปละยู
สัญญาณสัญญาณอืม
ยูเอ้ย
เธอเธอ
ครับ
ยูได้ยินใช่ไหมโอเคโอเค
โทรศัพท์สีชมพูโทรหาปลาไหม
เนี่ยเนี่ยดูสิเนี่ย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 เพื่อนแม่ทั้งนั้น
ลืม
กระเป๋าไหน
เลยเนี่ย ทั้งเยอะเลยเนี่ยบ้านก็อยู่ในนี้ทั้งนั้นน่ะอยู่ใกล้กันเป็นเป็น
เอาแล้วในกระเป๋านั่นน่ะ สีชมพู
ขอบคุณที่ประมาณนี้นะคะ
เพื่อนบ้านนะลูก
ขอบคุณที่คุณท่านนะ
ถ้ามีเวลาเรามาเที่ยว
จวด
เออ ถ้ามีเวลายืมมาเที่ยวนะ เพราะว่าทุกคนอยากเห็นหลาน
มันมีอายุแล้วต้องกินข้าวกับแตงโม
มามาไหว้มาไหว้ปู่พญานาคกันนะ อืม มาขอพร ขอพรให้อยู่
อ่ะป้าแตนนะโทรเลย
โตเป็นเด็กดี อืม
ครับ
โอเค
แบตก่อน
โอ้โอ้อายุเหรอลูก
เมื่อวานคุณตาคุณคุณคุณตาน้องหอยหยองเขาก็มาขอพร
ใครนะ
อืม
คุณตาน้องหอยหยอง
น้องหัวหยองไง
อืมเขาจะลงสมัครทีนี้เขาได้ไอ้ทางญาติญาติๆเขาบอกว่าปู่ปาริจิตศักดิ์สิทธิ์นะไปขอพรแกจะลงเลือกตั้งไงก็เลย
อ่า
อ๋อ
ปริจิตศักดิ์สิทธิ์นะ
มาพร้อมหัวหยองเมื่อวานอ่ะ
ถ้าตั้งใจดีๆนะลูกนะ
นะ
ปู่ช่วย เห็นไหมตอนนั้นที่แม่ขอให้ยุ้ยเรื่องงานอ่ะ ท่านก็ช่วย
นะ
อืม
มืด
ดี
เอามา
มากราบท่านหน่อย
เอามา
อืม แล้วแม่อยากพา อยากให้พี่หนุ่มเขาขับไปบ้านยายเลี้ยงใช่ไหมที่บุรีรัมย์
มืดอยากจะนั่งไหม
พย่างพู
ยุ้ยก็ได้ไปหาที่นั่นด้วย แล้วก็มาที่นี่ มันมันผ่านกันได้ไงลูกมันมันนั่นได้ แล้วก็เลยไปบ้านป้านิดที่นครพนมใช่ไหมได้เที่ยวเยอะเลย ได้เที่ยวเยอะ อืมอืมเออโอเค โอเค โอเค ไปนอนลูกไปนอน bye bye ที่ bye bye
อ๋ออ๋อมืดแล้วเหรอ ที่นู่นมืด
เออ bye bye ลูก bye bye
อืม
สวัสดีค่ะเดี๋ยว
อาบน้ำมั้ง
เออโอเคลูก
ไม่เป็นอาบน้ำแล้วมั้ง
ไปไปนอนอ๋อแล้วแม่ก็จะกินข้าวแล้วเว้ย
อือฮึ
อ่ะโทรศัพท์ใครอ่ะ
ย่าโทรหาป้า
อ๋อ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 
สงสัยว่าอาบน้ำ
อ๋อเสือลิงก์ไปเครื่องนู้น
ใช่ครับ
แล้วป้าอ้วนก็ใช้เครื่องนู้นได้ด้วย
ได้สองเครื่องเลยครับ
โอ้ย ดีจังเลย อืม
มีสิบเครื่องก็ใช้ได้เพราะว่า
สวก็
เหรอ
สวก็พึ่งแต่อาจารย์เสือนี่
เป็นงี้
กับอาจารย์มืด
ถ้าแบบป้าอ้วนมาเอาเอาไว้นู่นเครื่องนึงให้ให้นู่นเขาถ่ายให้ก็ลงได้
ให้ที่ไหน ให้นู่นไหน
ต่างประเทศอ่ะ
จริงเหรอ ได้เหมือนกัน เออ ดีเว้ยเฮ้ย ได้ของเล่นแล้ว
เอา
ได้ของเล่นได้ของเล่น
ต่อไปนี้ก็เราก็จะเห็น
ก็เครื่องนี้ไอเอา
ต่อไปนี้เราก็จะเจอพระอ้วนทุกวันในหน้าจอ
เวลาขึ้นไรแล้วเข้าไปปวด
เออ เออเออใช่ใช่
เออเออเอาสิ
เนาะจะได้สวัสดีค่ะนะเนาะ
เอาเมื่อเมื่อกี้นี่เอา
มันเราไปปวดพี่ยูโดอะ
เออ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 อุ้ยมะเขือมะเขือ เดี๋ยวขอซับหน่อยนะโทษที
อืมครับครับ
จ้าจ้าจ้า
เมื่อกี้เอาช่องผีนะผมเอาเข้าไปเมื่อกี้เนี่ย
อะไรนะ
ติดตามเมื่อกี้เนี่ย
ช่องอะไรนะ
ช่องผีผม
เป็นยังไงอะชื่ออะไร
ช่องผีช่องช่อง
เขามีเขามี
ต้องเอาไปแอบดูคนอื่น
ไม่มี
สองเครื่องไง
เออแล้วช่อง
ไม่มีรูปไง ไม่มีโปรไฟล์ไง
ช่องช่องอวตาร
เหรอ
อ๋ออวตาร
อวตารไรนา
มีกี่ช่องผมนะ
แล้วใช้ชื่ออะไรอะ
เป็นความลับ แต่ตุบจะแต่ติดตามไปแล้ว
ไอชื่อผีอะนะ
เจอก็มีช่องกอง
เหรอ
เอาไปแอบดูคนอื่นเขาเอาไปมา
อืม
FC ดูมาแล้ว FC รู้หมดแล้วแหละ
ปุ้ยไอ้ปุ้ยโทรมานี่หว่าตะกี้นี้ ตอนที่คุยกับลูกอยู่อะ
เอาพี่ปุ้ยอยู่ไหนแล้ว
กลับแล้ว
ถึงบ้านแล้วมั้ง
ก็อยู่แถวไหนนะรามอินทราฮะ
อยู่เออ ตรงไหนไม่รู้
เปรี้ยวกำลังดีมากเลย
น่ากินแทนข้าวได้เหรอป้า
ถามว่าเขารู้จักช่องช่องยูทูบใหม่หรือยังคะถาม
เขาคงดูไลฟ์สดกันแล้ว
รู้แต่เมื่อคืนอะ
อ๋อเหรอฝากช่อง YouTube น้องใหม่ด้วยค่ะ
นั่นน้ำพริกอะไรเหรอ
อันนี้ปลาร้า
ปลาร้าสับ
อืม
ปลาร้าสับแต่ว่าสุกแล้ว
ครับ
อันไหน อันไหน
อันนี้ค่ะ
อืม
แต่ว่าสุกแล้วพอดีข้าวผัด
อืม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 เอากินกันไป
ปลาร้าสับผัด
ค่ะ
โอ้ยนั่นนั่นยากกินอะไรอะ
ปลาร้าทอด
ปลาร้า
โอ้ย
ปลาร้าทอด
อ้าวพี่ปุ้ย เป็นยังไง อะโทรมาเปล่า
ถึงบ้านแล้ว
ตะกี้ติด ใช่
อืมครับ
ลูกสาวโทรมาจากซานฟราน
ลงท่านนี่เดี๋ยวของไปท่าน
แล้วก็รู้ แล้วก็ให้พวกในครัวเนี่ย เห็นหลานเห็นอะไรกันด้วย
ครับที่ว่าเขาเห็นโรงงาน
เออ ก็ดีก็โทรมาพอดีไงโทรมาตอนอยู่ในครัว
กินกันแบบนี้เหมือนกัน
ถามใช่ปะถามทั้งทั้งหมดว่าเพิ่นปลูกเองเหมือน
นี้พอดี นี่มันนั่งกินข้าวกันอยู่เนี่ย อืม
เอาเอาได้
นะพวกเราเป็นโรงทานผักหมดแต่ว่าของคือคือของแม่พร
อ่า ก็เนี่ยเนี่ยออกมานั่งกินกับสวเนี่ย เราก็สว อืม
ปากช่องปากช่อง
นั่นน่ะสิอืม เออ ใช่ใช่เสือเสือมันเปิดให้พี่ยูโรมา พี่ยูโรบอกว่าป้าอ้วนมีช่องมีช่องอะไรกับเขาเปล่าบอกไม่มีอะบอกมีมีสักหน่อยที่แม้จะได้ไม่เหงา
มามา
ก็เลยบอกให้เสือมาเปิดให้
อืม
อืม อืมนี่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยข้าวข้าวเหนียวไก่เจียวเนี่ย
ฮะ
เออนี่ป้าแตนมาพอดีอะป้าแตนมา ร่วมวงเอ้ยลืมลืมละลูกสาวเพิ่งโทรมาจากซานฟรานตะกี้นี้วางหูไปแล้วเห็นหลานด้วยเนี่ยเห็นหลานกันหมด
อ๋อค่ะหลานเพราะว่า
หลานมันอ้อล้ออืม
โอ้จะมากมันไม่อ้วนแล้ว
เหมือนเลย
เออ หน้าเหมือนนะหน้ากลม
มา
อืม
หน้าเหมือนป้าอ้วนเดียหน้าเหมือนป้าอ้วนเดีย
ใช่
ไม่เป็นไรค่ะป้าอ้วนแกป้าอ้วนทานข้าวเถอะค่ะผู้แช่มานั่งนึกอยู่ว่า เอ๊ะป้าอ้วนกินอะไรจะเดินไปชมก็เอ๊ะไม่หรือว่ากินนมถั่วเหลืองในตู้
ดูหุ่นดูหุ่นป้าอ้วนดิไม่เคยปล่อยให้ตัวเองอดเลย <laughs> ไม่เคยให้ท้องร้องเลย <laughs> นะ นะ
หนูแค่
เอามะเขือต้ม
ไม่ต้อง
ใจว่าป้าอ้วนจะถือไม้ไปได้ไหม
ก็ตำก่อนแป๊บนึง
โอ้ยได้ได้มืดนี่เมื่อวานนี้มืดมันทำทางให้เรียบร้อย
ขอตำ ตำ
มา
ตอนงานเสร็จแล้วมันมาทำทางดูสิ
ลวก
อุ้ยเดินสะดวกเลยตอนเนี้ย อือหือ
แม่ปรุงเจียวอีกแล้ว
โอเค
เข้าไม่ได้ครับวันงาน
ทุกคนกินหลายเจียว
แล้วคุยกันนะ
เข้าไม่ได้
สวัสดีจ้ะ
แค่นาเจียวบองขอต้องให้ใจเจียวจับ
แต่ความมือทั้งอย่างแล้วอ่อมไก่
โหทางเดินสะดวกเลย นี่ถ้าทำให้ตั้งแต่ก่อนวันงานนะ เราเดินปลอไปปลอมาสบาย
ตรงข้างกลางเหรอป้าอ้วน
นะ
ข้างกลางเหรอคะ
ค่ะ
เมื่อวานหนูนอนดังค่ำอะตื่นมามืด
อืม
ตื่นมาอ้าวมืดแล้ว
โอ้โหตั้งแต่นั้นคงเหนื่อยนะ
เลย ทีนี้เข้าไปหาหนูหนูยังแบบอ้าวสลืมสลือเหมือนอยู่ในฝัน
อืม
จริงๆเมื่อวานนี้เราตื่นมาโนให้แอนกลับตอนไหนยังไม่รู้เรื่อง
สมควรเหนื่อยนะตั้งแต่นั้นนะ ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น อุ้ย อร่อย อร่อยมะเขือ
มีน้ำต้มไหมมีน้ำต้มหรือเปล่า
ก็ดีเหมือนกันนะ
เออเอาเอาพักนั้นละเชื่อมันยังอันนั้นหอม
อืม
ป้าป้าอ้วนเคยกินปลาร้าไหม
เอ้า
เคยกินไหมไม่เคย
ลูกเสือคือว่าอันท่านถ่ายมืดไม่เห็นมืดนั่งอยู่นี่
ไม่
คือเคยกินเวลาเขาทำเป็น
เขามาแล้วเขาเก็บขยะ
ต้มกะทิอะ อร่อยหอม
อ๋อ
ที่ใหญ่
แต่แต่แต่ถ้าอย่างเงี้ย
อ๋อ
อาจจะกินได้ แต่มันยังกินไม่
เริ่มยัง
ยังกินไม่ค่อยเป็น
จ้า
เดี๋ยวยาเอาไว้ให้
ขนาดใส่ปากป้าอ้วนยังไม่กินเลย
ไปตอนเย็น
อ๋อเพราะไปอยู่ที่นู่นเนาะ
อืมตั้งแต่เด็กเลย
เออน่ะ ตั้งแต่เด็ก
ต้องลองเปิดใจนะ
เห็นไหม
บางคนก็จะติด บางคนก็จะถ้าไม่ชอบก็ไม่กิน
อืม
ถ้าคนถ้าคนไหนชอบชอบเลย
ถ้าชิมแล้วติดใจก็ติดใจไปเลย แต่คนทางนู้นชอบกันนะปลาร้าเนี่ย
เหมือนเราพิษโนมาจะถามหาแต่พระ
คุณผัดไทยถามก็ถามหาปลาร้าเหมือนกันมา
นี่ขนาดไม่ได้ไปวิ่งวิ่งไปวิ่งมาเหมือนป้าแตนนะ ยังหลับสลบแบบ อื้อหือ
มันน่ะก็เอานั่นแหละตรงไอ้จริงๆต้องทำป้ายชื่อน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวให้มืดเอาเหล็กเส้นมาออฟไว้ให้เรียบร้อย ตอกหลักไว้เลย ตรงป้ายตรงด้านหาง
นี่หุงข้าวเหนียวได้สวยนะ
ปีหน้าจะได้ไม่ต้องยาก
สวยขาวมาก
อืม
เอาเป็นเหล็กเส้นไว้เลย
เป็นข้าวใหม่ไอ้ข้าวใหม่เหรอ่ะ
เป็นตัวหนังสือเอาไว้
ค่ะ
อืม
สองเส้นคู่กัน แล้วก็ตัดแผ่นซีเมนต์บอร์ดพ่นสี
ถ้าจะถ้าเจ้าเดี๋ยวชีวิต
แผ่นที่มันจะทนๆน่ะ
แกะเห็นว่าป้ายข้างหน้าน่ะแล้วก็เฮ็ดตั้งแต่ให้ป้าย
เออแก้ไปนั่นนะวะ
อืม
ขนาดเขาแก้ให้เนาะถ้าตัวหนังสือมันก็ต้องประมาณจักเส้นแล้วให้ที่ให้เดี๋ยวกันให้ให้อาจารย์มาเบิ่งนี่แหละพี่จะต้มน้ำไม่ชงกาแฟไหมไม่ได้ต้ม
ป้าดาเอาหม้อไปไม่เอามาคืนนะกาน้ำอ่ะ
ไม่ได้ต้ม กาอยู่แต่ปะ
ไม่ใช่เหรอ
อยู่